นอ ใครที่ดู ช็อตก็คงจะเห็นแล้วนะ ก็คือเบนจามินเซสโก้นะครับผีแดงเราก็เดินหน้าที่จะเอาให้ได้ โดยการที่แนบฮอยลุนนะครับ แนบฮอยลุนให้กับแอมเบไลซิกนะครับแอมเบไลซิกเองก็ต้องบอกว่า ก็มีใจเหมือนกันครับ ที่จะขาย เบนจามินเซสโก้ นะครับ แต่ตอนนี้มีที่ทีมสนใจคือ แมนยูและนิวคาสเซิล <coughs> และแมนยูเองนะครับ ตอนแรกก็ คิดอยู่นานจนกระทั่ง เช้าช่วงเช้าประมาณ 10 โมง ผมเองก็เข้าไปดูในเพจแมนเชสเตอร์ แล้วปรากฏว่า แมนยูใช้ฮอยลุนในการแนบ ให้กับอัมเบไลซิก ซึ่งตรงนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีนะครับ เพราะว่าฮอยลุนก็เพิ่งโชว์ฟอร์มนัดล่าสุดยิง1ประตูทำให้ อาจจะเป็นทางเลือกหนึ่ง และตอนนี้อัมเบไลซิกก็รับข้อเสนอนี้ไปแล้ว อาจต้องดูกันนะครับว่านิวคาสเซิลหรือแมนยูจะได้เบนจามินเซโก้ไปนะครับ ก็ต้องรอติดตามกันดีๆนะครับ อ่านในข่าวตอนนี้มาจากบูฟเฟโอโรมาโนรายงานนะครับ ก็รอติดตามกันด้วยนะครับว่าผลสรุปแล้วเบนจามินเซโก้จะเลือกทางไหนระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือนิวคาสเซิล เพราะเราก็ใช้ฮอยลุนแนบไปแล้วนะครับ ตรงนี้ก็ต้องรอติดตามกันดูนะครับ จะมีอะไรผมจะมาอัปเดตให้ทราบกันนะครับ